วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่น ได้จัดพิธีบูชาขอบพระคุณ เนื่องในโอกาสเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระพร และเริ่มต้นภาคเรียนใหม่ด้วยความเชื่อความรักและความหวัง โดยมีบาทหลวงเปโตรสุรินทร์อยู่สุข ผู้แทนผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกระดับชั้น เข้าร่วมด้วยความศรัทธาและจิตใจที่เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีพิธีบูชาขอบพระคุณในครั้งนี้ เป็นโอกาสให้ทุกคนได้ระลึกถึงความรักของพระเจ้า และเสริมสร้างพลังใจในการทำงาน การเรียน และการรับใช้ผู้อื่น ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความรับผิดชอบ ในโอกาสนี้ บาทหลวงเปโตรสุรินทร์อยู่สุข ได้ให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในภาคเรียนใหม่นี้ โดยเน้นย้ำถึงคุณค่าของความเพียรพยายาม ความซื่อสัตย์ และการร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว ในครอบครัวมหาไถ่พิธีบูชาขอบพระคุณในวันนี้ ไม่เพียงเป็นการเริ่มต้นของภาคเรียนใหม่ แต่ยังเป็นการเติมพลังศรัทธาให้ทุกคน ก้าวเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น และหัวใจแห่งความรัก